ใช่ที่เราตามหาอย่างเงี้ยค่ะ
มันสวยอ่ะ มันโดน
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่า
ถูกใจเลย
ค่ะ
คุ้มค่า ครับผมจ่าเอกรณรงค์ทรงชาตินะครับทำงานป้องกันเทศบาลตำบลด่านขุนทดครับ
ค่ะพี่นันทิกรทรงชาติเป็นธุรการในส่วนของกองช่างค่ะของเทศบาลด่านขุนทด เคยใช้ค่ะที่ใช้ของนิสสันก็คือรถเก๋งก็เป็นอาเมร่าสปอร์ตเทคที่ใช้มาหกปีแล้ว
สปอร์ตสปอร์ตเทค หกปี มันสวยอ่ะ มันโดน
เออสวยถูกใจคือพี่พี่ใช้นิสสันอยู่แล้วแล้วเราก็มั่นใจว่าเออ
<laughs> มันสวยเออ แล้วก็มั่นใจด้วย
เออมั่นใจในนิสสันในใน
มั่นใจว่า
ในเครื่องยนต์ในรูปลักษณ์ทุกอย่างเนี่ยค่ะ
อืมอืม สวยอ่ะอ่ะมันมันสวยโดนเออมันโดนอ่ะเออมันโดน
เออถูกใจ ส่วนใหญ่ก็เดินทางไปต่างจังหวัดเนาะพวกพี่เนี่ยจะชอบเดินทางก็คือไปทางภาคเหนือขึ้นเขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เน้นทางไกลอย่างนั้น ค่ะ
ดีเลยอะ
ดีค่ะโฉบโฉบเฉี่ยวดีค่ะ
ดีเลยโอเค เลยอ่ะ
โฉบเฉี่ยวดี พี่บอกตรงคือพี่เข้าไปพี่เข้าไปดูนิสสันคือเจ้าแรกนะเหมือนเหมือนเราใช้อยู่แล้วเราก็ถูกใจก็ไปพอเห็นรูปลักษณ์คือตอนแรกคือพี่เห็นสีแดงอ่ะพี่เห็นสีแดงที่แต่งอยู่แล้วเนาะก็คือมันสวยแล้วพอเข้าไปดูข้างในเอ้ยมันใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่ที่เราตามหาอย่างเงี้ยค่ะ
บึกบึนดีนะแต่งได้แต่งได้โอเคอ่ะ ก็มันนิ่งดี ครับแล้วมันมันนุ่มดีมันนิ่งดี โอเค
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่า
ถูกใจเลย
ค่ะ
คุ้มค่า
ในส่วนตัวของพี่ก็คือแนะนำน้องในที่ทำงานเนี่ยเนาะก็คือว่าคือมีน้องคนนึงเขาสนใจรถเก๋งเนาะพี่บอกว่าถ้าเป็นรถเก๋งอ่ะคือนิสสันอ่ะเขาจะแต่งมาแบบสปอร์ตคือมันสวยอยู่ในตัวโดยที่โดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มก็คือสวยในความคิดของพี่ที่พี่เห็นเนาะแล้วพอดีน้องเขาก็สนใจตรงที่ว่านิสสันมันสวยเขาชอบยี่ห้อนิสสันอยู่แล้วน้องคนนึงที่อยู่กองคลังอะค่ะคือเขาสนใจ พี่ก็แนะนำน้องแบบนี้แหละเซลล์ก็แนะนำดี
มัน อืม
คือเราอยากรู้อะไรเซลล์ก็แนะนำเราหมดเลยคือพูดง่ายๆคือ
แนะนำได้ ให้คำปรึกษาได้
แนะนำเราในทุกจุดที่เราอยากรู้เอออย่างเงี้ยค่ะ